กฎหมายแรงงานสำคัญอย่างไร กฎหมายแรงงานคือเกราะป้องกันสิทธิของลูกจ้าง โทนเสียงบวกหนึ่งของพี่ CLaire ได้ละ บวกสองสูงขึ้นอีก กฎหมาย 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 กฎหมายแรง กฎหมายแรงงาน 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 อ่า อันนี้พี่แค่บวกสองค่ะ หาเจอแล้ว ทุกคนหาเสียงบวกสองของตัวเอง อ่า โทนเสียงบวกสองนะ ลองอ่านดู กฎหมายแรงงานสำคัญอย่างไร กฎหมายแรงงานคือเกราะป้องกันสิทธิของลูกจ้าง และนายจ้าง เพื่อไม่ถูกเอาเปรียบ ทำงานอย่างมั่นใจ เข้าใจหน้าที่ รับมือปัญหาในที่ทำงานได้อย่างถูกต้อง เราหาโทนเสียงที่คิดว่าน่าสนใจสำหรับคอนเทนต์นี้ดู ถ้าเราไม่อยากให้ฟังเครียด เสียงที่น่าสนใจก็ต้องฟังไม่เครียด และทำให้ผู้ฟังสนใจฟังคอนเทนต์ของเราค่ะ